ผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เริ่มด้วยเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันเปิดบ้านเอาชนะซาลิกาดงนิวคาสเซิลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสกอร์2-0 ชัคตาโดเนตเปิดบ้านชนิดล็อกถล่มพลิกชนะเจ้าบุญทุ่มบาเซลน่าจากลาลีกาสเปนด้วยสกอร์1-0 ปอร์โต้ทีมจากพรีเมียร์โปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะอันเวิร์ปทีมจากเบลเยียมโปลีกด้วยสกอร์2-0 ตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมจากลาลีกาสเปนเปิดบ้านถล่มเซลติกทีมจากสกอตติชพรีเมียร์ชิพด้วยสกอร์6-0 อินซีฟ้าขาวลาซิโอทีมจากเซเรียอาอิตาลีเปิดบ้านสตาดิโอลิมปิโกเฉือนเอาชนะเฟเยนูร์ดทีมจากเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ด้วยสกอร์1-0 ปีศาจแดงดำเอซีมิลานทีมจากเซเรียอาอิตาลีเปิดบ้านซานซิโร่เฉือนเอาชนะยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมปารีสแซงแชคแมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสกอร์2-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะยังบอยจากสวิสซูเปอร์ลีกด้วยสกอร์3-0 และคู่ปิดท้ายเรดสตาร์เบลเกรดทีมจากเซอร์เบียซูเปอร์ลีกาแพ้ให้กับแอร์เบไลซิกทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยสกอร์1-2 ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ